สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปที่สองของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เรามีสินค้าดีๆมานำเสนอให้ท่านตลอดเลยนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ วันนี้วรดาก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องดูผ้าขาวม้านะคะเพิ่งมาใหม่นะคะ เที่ยวก่อนๆมาหมดไปแล้วนะคะ วันนี้มาใหม่นะคะวรดาก็จะมาให้ท่านดูนะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายของสกลนครโดยตรงสีไม่ตกไม่ลอกไม่ออกนะคะ อันนี้เนื้อดีนะคะ ของวรดาชัดเจนนะคะ ผ้ามีมาตรฐานด้วยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ดูนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เป็นผ้าขาวม้ามาตรฐานนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เนื้อดีนะคะ ท่านดูเป็นของสกลนครโดยตรงเลยนะคะนี่ค่ะ สวยนะ อันนี้นะคะ เราจัดโปรให้ท่านวันนี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ บางที่บางกลุ่มบางคนขายหนึ่งร้อยแปดสิบแต่เวลาขายเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบรับรองเนื้อผ้าดีนะคะ เนื้อผ้าจะมีหลายเกรดหลายแบบเนื้อ รับประกันได้เลยนะคะ เนื้อตัวนี้นะคะ เนื้อตัวนี้ดีมากนะคะ ผ้าก็ใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะ อืม นี่ค่ะพื้นใหญ่มากนะคะวรดาให้ท่านเพียงผืนละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทผ้าสวยค่ะ ผ้าสวยเป็นผ้าขาวม้าเราไม่ต้องไปขี้ออกนะคะ เพราะว่าทำมาแล้วนี่ค่ะ ดูไหมคะ อันนี้ก็ห่อมาเรียบร้อยจะยก number เลยนะคะ อันนี้ number สองนะคะ ก็จัดโปรเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราไม่ต้องไปขี้ออกนะคะ เวลาเราไปทำของชำร่วยหรือทำของสมมาเอาแบบนี้ไปเลยนะคะ มัดใส่กันเลยนะคะ ในราคาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สวยค่ะ สวยสีนี้งามมากนะคะ แล้วก็มาสีสไลด์นี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ number สามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะโอเคไหมสินค้าของเราระดับนี้ในราคานี้นะคะ พิเศษเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะท่านใดอยากได้โอเคนะคะ โอเคมาเลยนะคะ สินค้าของเราตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ งามแท้แน่นอนนะคะ number สามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้ number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้ท่านดูดีๆ แคปมาเลยนะคะ ท่านอยากได้ผืนไหน ท่านอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามานะคะ number สี่นะคะ number สี่นะคะ พิเศษให้เลยเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ อันนี้สีส้มนะคะ สวยสีส้มนะคะ ต่อมาอันนี้ก็ส้มนะคะแต่ตาคนละแบบนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนทักมานะคะ number ห้าเราก็ยังจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีราคานะคะ แล้วก็มี number นะคะพ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไรทักมา number หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะคะ อี พี ก็มี number ก็มีนะคะ ท่านจะดูง่ายๆนะคะท่านจะเลือกของง่ายๆหากท่านไม่มีไลน์ก็ได้นะคะท่านโทรมาจากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ได้บนศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกนะคะอันนี้ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราจัดให้ท่านสุดๆเลยนะคะ number หกนะคะ number หก ร้อยยี่สิบบาทผ้าขาวม้าของคนอีสานภาคอีสานนะคะจังหวัดสกลนครฝีมือ มือ handmade นะคะตัวนี้นะคะ โอเคมาอีกแล้วนะคะตัวนี้เห็นไหมคะอันนี้ก็สวยนะคะสวยงาม number เจ็ดนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายซื้อเป็นของสมมาของฝากของต้อนได้นะคะร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นจัดโปรให้เลยจัดโปรให้เลยสุดสุดสุดเลยนะคะสุดสุดให้เลยนะคะในราคาพิเศษนะคะราคาพิเศษนะคะเพียง ตัวนี้ผืนนี้นะคะ ตัวนี้ผืนนี้นะคะร้อยยี่สิบบาทจ้า มาอีกนะคะผืนนี้ก็สวยนะคะผืนนี้ก็สวยสวยงามแท้แน่นอนนะคะเรามาจัดโปรให้เลยนะคะร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้าของเรานะคะวันนี้เราจะจัดผสมผสานกันเลยนะคะท่านใดสนใจอะไรดูไปเลยนะคะเราจะจัดแบบผสมผสานไปเลยนะคะแต่ละคลิปนะคะ บางทีคลิปนั้นๆของหมดเราก็จะเอาของตัวอื่นมาผสมกันนะคะขอให้ท่านดูถ้าท่านมองนะคะว่าท่านชอบอะไรทักอะไรมานะคะวันนี้เราก็มายกให้นะคะอันนี้คือ number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้อง number เก้านะคะผ้าขาวม้าของเรามีทั้งหมดสิบ number นะคะสิบ number แต่มีเยอะค่ะเป็นสองร้อย สามร้อยมีเยอะค่ะแต่ท่านต้องสั่งออเดอร์ล่วงหน้านะคะหากท่านอยากได้เยอะๆนะคะเพราะมันห่อไม่ทันนะคะต้องห่อแบบนี้สวยงามมากนะคะ โอเคนะคะเราก็มาแล้วเห็นไหมคะ number สิบเป็น number สุดท้ายท่านใดสนใจเหมือนกับ number หนึ่งนะคะแต่อันนี้จะลายเล็กกว่านะคะท่านดูดีๆลายแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะสินค้าของเราตรงปกทุกชิ้นนะคะโอเค แล้วก็มาอีกนะคะวันนี้เรามีผ้าตัวนี้มาเพียงสามผืนนะคะ ผ้านี้เรามีมาเพียงสามผืนนะคะวันนี้มาไม่เยอะค่ะ แม่กี่ทอมาไม่เยอะนั่นแหละค่ะที่เนื่องจากวรดาวันเนี่ยผ้าผืนนี้เป็นผ้าสีตะกอเลยนะคะเนื้อนิ่มนะคะปงกีผ้าตัวนี้ต้องขายผืนละห้าร้อยเก้าสิบหรือเจ็ดร้อยแต่วรดาขอยกในไลฟ์นี้นะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเป็นผ้าสีตะกอเนื้อนิ่มนะคะเนื้อนิ่มมากนะคะวรดาขอยกให้ท่านเลยนะคะเพียง ห้าร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทักทักมาเลยห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าพร้อมขายแน่นอนนะคะ และต่อมาอีกนะคะต่อมาอีกตัวนี้มันจะเป็นสายฝนนะคะสวยค่ะสายฝนสไลด์ตัวนี้งามมากนะคะจริงๆสายฝนตัวนี้ขายไม่ได้นะคะราคาห้าร้อยแต่วรดาก็ยินดีนำเสนอให้ท่านนะคะเพียงห้าร้อยบาทนะคะวันนี้เราขอจัดโปรนะคะหากพ่อแม่พี่น้องไม่ชอบไม่รับวรดาเอาไปตัดเสื้อก็ได้หนึ่งตัวนะคะมาขายนะคะอันนี้ number สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะวันนี้เรามีกินความขายนำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงห้าร้อยบาทนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ แต่สองผืนจะขอบไม่เหมือนกันนะคะ ท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะขอบออก คามฟ้านะคะจะเห็นไหมคะคามฟ้านะคะคามฟ้านะคะ คามฟ้านะคะ อันนี้เป็น number สิบสามวรดาจะยกให้ท่านเป็น number สิบสามนะคะ อันนี้เรียกเป็นคามฟ้านะคะ เพราะว่าสินค้าจะเพี้ยนกันนิดหน่อยแล้วก็จะยกคนละ number เลยค่ะ เพื่อให้ท่านได้เลือกง่ายๆนะคะ ให้ท่านสบายๆท่านบอกวรดาเลยนะคะ ว่าเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่โอเค เท่านั้นค่ะ วรดาจะจัดสรรให้ท่านตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้คลิปนี้เราก็มีนะคะ ผ้าขาวม้าและผ้าคามค่ะเขากันไปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงของขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะขอบคุณ